สวัสดีครับ พบกับบ้านน้อยซอยรัก
ทำไมไม่ไปใส่
เดี๋ยว วันนี้เพิ่งเลิกงานนะครับ ทีนี้เตรียมทำของหวานนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาดู อ่างปลาเออ บ่อปลาบ่อกบนะครับที่เราได้ทำ ไว้ วันนี้เราจะมาให้อาหารปลา นี่ อันนี้เราเราเรา หลังจากที่เราขุดไปแล้วเราเอา ปลาลงนะครับ เราพบปัญหาว่ามันมีน้ำเสีย เพราะว่ามันเป็นบ่อนิ่งนะครับ ทีนี้ มันพอมันเสียมันก็เหม็นเขียวนะครับ ก็เลยหาวิธีแก้ปัญหานะครับโดยโดยการเอาผักตบมาลงใหม่นะครับก็คือเอาเอาเอาน้ำเสียออกหมดก่อนแล้วก็ค่อยเอา ผักตบมาลงนะครับแล้วก็ปล่อยไว้สัก ระยะหนึ่งเกือบเกือบประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับน้ำก็เริ่มใสเพราะว่า ฝนตกด้วยนะครับ แล้วคราวนี้เราเอา ผักตบมาลงแล้วก็ด้านด้านข้างก็จะเป็นต้นข้าวนะครับหว่านเพื่อให้กบมัน อยู่ได้ แล้วก็มีนี่ครับเปิดน้ำใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรู รูระบายน้ำอยู่ด้านข้างนะครับผมขุดใส่ท่อเล็กๆไว้เพื่อป้องกันเวลาฝนตกแล้วน้ำมันหล่นนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ให้อาหารปลากับกบกันให้อาหารปลาก่อน ปลาจะเป็นปลาดุกกับปลาหมอนะครับ อุ้ย แต่ปลาดุกโตเร็วมาก เอามาลงได้ประมาณเกือบสามอาทิตย์แล้ว ตอนนี้น้ำก็ไม่ถึงกับว่าเขียวจนเหม็นนะครับ มันอาจจะดูดำๆนิดๆแต่ว่ามันก็ ไม่เสียเหมือนเดิม เพราะว่าเราใช้ใช้ผักตบ แต่ถ้าหนักกว่านี้ก็จะลองเอาเอา อี เอ็ม มาลงอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นอาหารของลูกปลานะครับเม็ดเล็ก โอเค ปลาดุกประมาณร้อยนะครับร้อยตัวก็ แล้วก็ปลาหมออีก ปลาหมออีกเท่าไหร่ เยอะอยู่ก็เกือบร้อยตัวเหมือนกัน แล้วก็กบนะ กบนี่ใช้ หัวหันของปลา เม็ดใหญ่ กบก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบตัวนะครับนี่อยู่ข้างล่างตรงนี้ จะชอบกัดกัน <laughs> ถ้าตัวเล็กก็น่าจะตาย อันนี้มันตัวใหญ่ แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ กบนี้เอามาลงเอามาลงสองรอบ รอบแรกก็ทดลองเลี้ยงก่อนก็ตายประมาณสามตัว รอบที่สองเอามาลงใหม่ ปกติจะให้บนบกครับ จะไม่ค่อยเอาลงน้ำเพราะว่า มันมันเม็ดใหญ่ แล้วปลามันยังกินไม่ได้ มันจะทำให้น้ำเสียด้วย ก็เลยให้บนบนดิน ปึ๊บ แต่มันกระโดดขึ้นไปกินเอง กระโดดไปแล้ว ถึงมันลงน้ำมันก็สามารถกินได้นะครับกบ ส่วนอันนี้จะเป็น หัวอาหารของ ปลาหมอ เป็นของลูกปลาหมอ มันจะเม็ดเล็กกว่าของลูกปลาดุกนะครับ ลูกปลาดุกจะกินเม็ดเม็ดแบบเม็ดประมาณนี้ เม็ดเล็กแต่ว่ามันก็ อันนี้จะเล็กกว่า <laughs> ของปลาหมอเล็กเล็กกว่าเยอะเลย ปลาหมอยังตัวเล็กนะครับ แต่ว่าปลาดุกก็แย่งกินอยู่ดี สักครู่ครับ อันนี้ต้นอเมซอนนะครับ ใบสวยมากเขียว ปลูกง่ายด้วย มันจะขยายพันธุ์โดยการนี่ครับ งอก ดอกมาแล้วก็มีรากแล้วก็ติดใบ แล้วก็เอามาเพาะด้วยโดยการเด็ดออกมาแล้วก็ปลูก รอบรอบสระแบบนี้ กบสุขภาพดีครับ ก่อนหน้านี้แย่เพราะว่ามัน ต้องปรับตัวแล้วก็ บ่อมันค่อนข้างใหญ่ทำให้กบมันไม่กินอาหารนะครับ ตอนนี้กบมันเริ่มเยอะ แล้วก็ ที่อยู่ก็เริ่มเยอะขึ้น ตอนนี้ก็กัดกัน นี่ตัวสีเหลืองนะครับ เอาไปแล้ว โอเค วันนี้เรามาอัปเดตนะครับ สระ การทำบ่อกบ แล้วก็เลี้ยงปลาในบ่อเดียวกัน ไป เราไปลากับคุณชายกรก่อน ทำอะไร
สวัสดีครับ ป้อนขนมครก หมา ชื่อขนมปังกินขนมครกไปดูอีตัวนั้น ดูมัน หมดแล้ว
ถุงขี้ดื้อ ถุงเงินนะครับ ลาให้หน่อย ไอไออะไรคลิปนี้ให้หน่อย
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมบ้านน้อยซอยรักนะครับห่างหายมานาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับอันนี้สมาชิกใหม่นะครับชื่อขนมปังบูรี่พ็อกเก็ต
จะทำ อี พี ต่อไปกับ น้องขนมปังนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ